สวัสดีครับแฟนๆช่องสับขาหลอกอยู่กับผมเจษสับขาหลอกเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์บอลวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยไลน์ @jd33 ครับย้ำว่าเราเป็นกลุ่มไลน์แบบ VIP ครับนอกเหนือจากนั้นยังมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมสมาชิกใหม่ได้เสื้อบอลของแท้ทันทีนะครับแล้วก็คืนนี้เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ประจำสัปดาห์ประจำวันนะครับน่าจะเจอกันประมาณไม่เกิน2ทุ่มนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับกับ ช่องของเรานะครับสับขาหลอกทั้งเพจแล้วก็ TikTok นะครับเอา3คู่หน้ากล้องไปกันแบบรวดเร็วเลยครับไปที่เวลาตี 3กันก่อนนะครับไปดู เอฟเอคัพรอบ4ครับแมนซิตี้เปิดบ้านเจออาร์เซนอลเป็นบิ๊กแมตช์เลยครับแมนซิตี้เนี่ยดูแล้วรอบที่แล้วเนี่ยถล่มเชลซีมานะครับเกมนี้ตามข่าวเป๊ป กวาร์ดิโอล่าน่าจะเน้นแต่ว่าในบอลถ้วยเนี่ยประตูจะมาใช้เซฟานออเตกาที่เหลือตัวหลักๆนะครับโรดี้เดอบรอยบานาโดเหมือนเดิมแนวรุกริยัตมาเลสฮูเลียนอาวาเลสเออร์ลิงฮาลันนะครับเจอกับอาร์เซนอลจ่าฝูงของลีกเพิ่งจะเบียดชนะแมนยูมา 3-2 บอลถ้วยเนี่ยอาร์เตต้าก็จะใช้ประตูอย่างแมตต์เทเนอร์นะครับแต่ว่าผู้เล่น outfield ผมว่าน่าจะเป็นตัวหลักหมดครับแนวรุกอย่างมาตินโอเดกาดมาตินเนลี่บุกโยซาก้าเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียก็พร้อมลงเล่นนะครับไปดู head to head 5 นัดหลังสุดเจอกันแมนซิตี้ชนะทุกเกมนะครับโดยเฉพาะฤดูกาลที่แล้วในบ้านซิตี้ถล่มไป 5-0 เลยครับก่อนเกมซิตี้เป็นต่อแต่อย่างที่เรารู้กันครับอาร์เซนอลฤดูกาลนี้ยกระดับขึ้นมาแบบสุดยอดไปเลยครับผมว่าชั่วโมงนี้สู้ซิตี้ได้สบายครับเกมแบบนี้ซื้อ2มุมเชียร์อาร์เซนอลดีกว่าครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเชียร์อาร์เซนอลนะครับ ขยับไปที่ตี 3อีกคู่หนึ่งครับไปดูลีกเอิงของฝรั่งเศสครับลอริยองอันดับ 7 จะเปิดบ้านเจอกับแรนอันดับ 5 ลอริยอง 32 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้มาร์เซมา 1-3 นะครับต้องเช็คกองหน้าตัวเก่งเตเรมมอฟฟี่แต่ว่าที่เหลือครับเอนโซเดอฟีกับดันเต้ออตตาร่าพร้อมลงเล่นเจอกับแรน 37 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเปเชมา 1-0 นะครับอามีนกุยรี่ลอฟโลไมเออร์กองหน้าเป็นอาโนคาริมูเอนโดกองหน้าตัวเก่งนะครับเกมแรกเจอกันลอริยองบุกชนะ 1-0 ก่อนเกมรันบุกมาต่อ 0.75 ผมบอกเลยรันจะเล่นดีกับเกมในบ้านเล่นเยือนยังไม่แน่นอนนะครับลอริยองในบ้านมีทีเด็ดผมว่าเกมนี้มีโอกาสออกเสมอให้เชียร์ไปที่ลอริยองนะครับปิดท้ายตี 3อีกคู่หนึ่งในลาลีกาครับอัลเมเรียอันดับ 14 จะเปิดบ้านเจอเอสปันยอนอันดับ 13อัลเมเรีย 19 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอบาเลนเซีย 2-2 นะครับแนวรุกเลโอบาฟสติสเตาลากี้ลามาซานีกับเอลบิลันตูเร่กองหน้าชาวมาลีเจอกับเอสปันยอน 20 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเบติสมา 1-0 นะครับเซกี้ดาเดโคเซลูมาตินเบรดเวตเป็น 3 แนวรุกก่อนเกมเขายกให้อัลเมเรียเป็นต่อ 0.25 แต่ผมบอกเลยครับฟอร์มเอสปันยอนชั่วโมงนี้จะบุกชนะด้วยซ้ำนะครับไม่แพ้มา 4 เกมชนะมา 2 เกมติดเอสปันยอนเกมนี้มีแต้มไม่เสมอก็ชนะเชียร์เอสปันยอนนะครับสรุป 3 ทีมชอบไปที่อาร์เซนอล ลอริยอง และเอสปันยอนครับเหมือนเดิมนะครับฝากด้วยไลน์แอดของเรา @jd33 ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับเป็นกลุ่มไลน์แบบ VIP และเดี๋ยวคืนนี้เจอกันประมาณไม่เกิน 2 ทุ่มนะครับไลฟ์สดทั้งทางเพจและ TikTok สับขาหลอกครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ